มันนัวนะ อ่า นัวนัวนัวย้อนดูกอะ ต่างกันเลยแซ่บนะป่าที่ทุกคน กระดูกเพิ่นเอาออกชุดหนึ่งแล้วอันนี้บ่เปื่อยเท่านะ ยังบ่เปื่อยแต่ตัวนี้ตัวนี้เป็นหมูบ่ แต่คนเบิ่งนี่โอ้ยมาได้ทุกคนเด้อ ไปมา ไว้คอดูกหมู จักดูกไปแห้ง อันนี้โตโต้เอาถ้วยกลางเด้อทุกคนเด้อแล้วแล้วเพิ่มตอนไหน เพิ่มตอนโตโต้เพิ่มตอนเสือให้เด้อ นี่มาเบิ่งเส้นเพิ่นโตโต้มื้อนี้กินเป็นเส้นข้าวซอย เส้นข้าวซอยนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของทางเมืองเหนือหลวงพระบางอุดมไซ เน็บเสือให้ก่อนเลย สวัสดีสวัสดีช่องโตโต้เวียงจันทร์เนาะ มื้อนี้มาพาทุกคนมาเที่ยวไม่มาเที่ยว <laughs> มาเลาะในเมืองเนาะ ในเมืองนครหลวงเวียงจันทร์เนาะใจกลางนครหลวงเวียงจันทร์แถว อ่าคือว่าจังไดวะหนองด้วง เอ่อหนองด้วงแถวอ่า โรงหมอ เออแถวที่ไหนโรงหมอหยังวะ อันนี้แถวหยังก็ด่า ลืมหมดชื่อไหมแถวหยังก็แถวหยังก็อันนี้
ฮะ อ่าหนองด้วงแถวห้าแยก
เออหนองด้วงหนองด้วง
ก็แยกไฟแดงห้าแยก
ห้าแยกเนาะ มากับดาน้อย มากินข้าวกินเฝอ
สบาย
พามากินเฝอห้านดังห้านเด็ดห้านนี้ แซ่บบอกไว้ก่อนเคยมารีวิวเทื่อนึงแล้วแต่ว่า
เคยเคยมารีวิว
บอกไว้ก่อนอะแซ่บมื้อนี้มาตอนแบบพอดีลูกค้าเต็มห้านเลยวันนี้มีบ่นั่งบ่เนาะ หลายๆคนก็สิฮู้แล้วแต่ว่าห้านนี้แซ่บเอกลักษณ์เราคือน่ะ มันมีพวก เสือร้องไห้ ก๋วยเตี๋ยวเฝอเฝอเสือร้องไห้เนาะเป็นเป็ดคล้ายๆเฝอของเวียดนามนะสาขาเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวโตโต้ให้เบิ่งเด้อเฝอแซ่บเวียงจันทน์พูดนะคนนะ หลายวะ เฝอแซ่บเวียงจันทน์ผลึก คนเพียบโอ้มีคนรู้จักบ่เนาะ โอ้ หลายแฮงจากลาวจากจีนจากเวียดทุกคนมามันต้องมาแวะเนาะ โคตรหลายเลย เออมีอยู่มีบ่นั่งอยู่ทุกคน นี่ห้านนี้สุดยอดเด็ด ใครมาต้องมาห้านเฝอเวียงจันทน์ดัง ข้าวเปียกมีก๋วยจั๊บมีเหลืองมีเบิดทุกแบบนะ โอ้มีข้าวซอยน้ำตัวนี้
แขกเขาหลายแล้วเขายังบ่ทันเอาออก
มีข้าวซอยอีกมี
บ่บ่ทันเปื่อยจักสุดเนี่ยบ่
อ่าเฝออีกโอ
ดูถาม ยังยังบ่เปื่อยดีบ่
้ เบิ่งน้ำซุป
กล้วยเขาเอาออกแล้ว
อ๋อ
เบิ่งน้ำซุป ปาด
มาบ่ทันดูก อันนี้ดูกหมูนี่
ดิเอาดูกหมูก็ได้เลย
ดูกหมูก็ได้บ่
<laughs> โอ้แซ่บหลายเด้อมื้อนี้มาขออนุญาตมารีวิวเด้อ
โดย
เป็นไงลูกค้าช่วงนี้เป็นยังไงเอ้ย
โอเคหลายโดย
หลายคือเก่า <laughs> เฮ็ดบ่ทันติ <laughs> เบิ่งลูกน้องเพิ่นความอ่าสะอาดสะอ้างเนาะใส่หมวกใส่แมสหน่วยห้านโตโต้ก็ต้องได้จัดการแล้วได้นี่บัดนี้นะอ่าอ่ะดาน้อยเอาหยังดาน้อยเพิ่นเอาหยัง
เอาเฝอเฝอแต่ว่าเห็นน้ำหน่อยเส้นน้อย
เดี๋ยวน้ำหน่อย
น้ำน้อยเป็นน้อยตอนหลาย
โตโต้นี่เอาหยังเนาะ
โง่แต่ก็ธรรมดาบ่
อ่าข้าวซอยนี่มีน้ำหน้านำพ่อวะ
โอ้ข้าวซอยมันจะเป็นน้ำหมูน้ำงัว
พอเป็นน้ำหมูมันมี่บ่บ่มีหน้าใช่ที่อ๋อแต่ว่าต่างเส้นเนาะ
แม บ่มีหน้า โดยตามเส้น
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เอาแบบแปลกๆหน่อยมื้อนั้นมากินเฟอแล้ว
นั่นน่ะ ตัวถ้วยน้อยของเขาหั่น
ตำนานฮะนี่เป็นตำนานเนาะ
อ่ะ อย่าฟ้าวเฮ็ดให้เด้อ
เฟอใส่ถุงสามสิบพันเนาะราคาราคาก็ประมาณนี้อ่าเฟองัวหมูสห้าพันถ้วยใหญ่นี่มันสามสิบเนาะ
แม่ใหญ่มีมีน้อยกลางใหญ่
แม่นบ่ มีน้อยกลางใหญ่น้อยเท่าไหร่
น้อยเท่าห้าสาม
น้อยเศร้าห้า
กลางเดี๋ยวนี้
กลางสามสิบ
ห้าเดียวแต่
สามสิบห้าแล้วแต่เพิ่มนู่นนี่นั่นได้เนาะอ่าโตโต้เอาเอาน้อยก็น่าจะโอเคแล้วนะเอาเขาเอาเป็นนี่เลยเอาเอาเป็นเส้นข้าวซอยนี่มันน่าจะนุ่มดีเนาะ
โดย
เส้น
เป็นข้าวซอยเนาะ
เส้นข้าวซอยเบื้องเหนือเนาะอ่าทางทางเหนือเขาเนาะแล้วก็เอาเป็นน้ำงัวน้ำเฝอน้ำเฝอเพิ่มลูกชิ้น
เออกินเพิ่มตอนเนาะเพิ่มตอน
เพิ่มเสือร้องไห้
<laughs> เน้นตอนเนาะ
เอาเน้นเสือร้องไห้มันๆแซ่บๆไปเขาเด้อแต่ว่าดูกงัวธรรมดามีดูกเปื่อยบ่ปกติก็มีดูกเปื่อยบ่ขายเป็นถ้วยบ่หรือจังได
เจ้าเป็นจาน
ขายเป็นจานเป็นทั้งกระดูกเลยบ่
แม่น
โอ้เสียดายมาบ่ทันบ่เป็นหยังรอบหน้าเบิ่งโอ้หน้ามันมันเพิ่นตักทิ่มบ่ได้คนให้เบิ่งได้ดูน้องๆคนให้คนให้เบิ่งได้ไหมมันคือว่าเป็นตาแซ่บแท้เบิ่งดูกเพิ่นอันนี้เพิ่นใส่แบบว่าจังไดดูกล้วนๆให้มันนัวนะ
งัวล้วน
อ้าวนัวล้วนนัวย้อนดูกครับต่างกันเลยแซ่บเลยป้าทุกคนกระดูกเพิ่นเอาออกชุดหนึ่งแล้วอันนี้บ่เปื่อยเท่านะนี่ยังบ่เปื่อยแต่ตัวนี้ตัวนี้เป็นหมูบ่อ่าคนให้เบิ่งแน่โอ้ยมาเด้อทุกคนเด้อไปมาไว้คอดูกหมูจักดูกไปแห่นเบิ่งนะอ่าเอาดูกให้จักดูกก็ได้นี่เบิ่งเบิ่งลูกค้าเพิ่นฟ้าเลิกล่าเลิกการบอกไว้ก่อนเพิ่นเพียบบ่มีบ่อนนั่งอ้อมห้านเอานั่งใส่ละบัดนี้เออมีได้คดีแต่มีบ่อนนั่งเนาะแล้วก็มีเครื่องอันนั้นเพราะอะไรมีอย่างก็ว่าเพิ่นขายอย่างวะอ่าเป็นขนมปานว่าขายก็ขนมเออขนมปานเนาะ
ๆขนมตาล
เฟอ
ใกล้หมดแล้วยังแต่สาม
เฟอเขานี่เอกลักษณ์มานี่ยามใดบ่เคยผิดหวังแซ่บเป็นเน้นหอมจอกหอมเจียวเท่านั้นแท้ ลูกชิ้นสดก็มีนะ มีเบิดไผบ่กินงัวมากินหมูก็แซ่บ มาได้มาได้ คือเส้นข้าวซอยนี่เฮาบ่จำเป็นลวกเลยเลยเนาะ แม่นบ่
ถ้าก็ลวกทานน้อย
เออน้อยนึงพอมันอ๋อ
สะอาด
เออนี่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 เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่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  แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดนะ โตโต้มานี่เอาเอาเส้นน้อยแต่ว่าเน้นตอน <laughs> อ่าให้เบิ่งแหน่ให้เบิ่งแหน่ให้เบิ่งแหน่เอา ย่างย่างก็แซ่บเลยทุกคน อ่า เบิ่งแต่สีน้ำซุปบอกรสโหด เบิ่งแต่ลูกค้าเอาก็ฮู้เนาะร้านเพิ่นดังอยู่แล้วแต่ว่ารีวิวตลอดเพราะว่ามันแซ่บ <laughs> บ่ซื้อ บ่มากินห้างก็ซื้อมากินตลอดนะ บ่ได้ให้บางเทื่อให้น้องๆพนักงานมาซื้อให้นะ ซื้อเรื่อยๆลูกชิ้นเพิ่นก็แซ่บ ลูกชิ้นเฮาเฮ็ดเฮ็ดเอาบ่โอ
เฮ็ดเองลูกชิ้นเฮ็ดเอง้อ้าย
ลูกลูกชิ้นเพิ่นเฮ็ดเองเลยเด้
เอง
ยังว่ามันต่างจากบ่อนอื่น
เองแม่
บ่อนอื่นมันแป้งหลายเนาะนี่มันเพิ่นเฮ็ดแบบเออเข้มข้นแบบแซ่บนะ
เอาเน้น
แซ่บนะ บอกบ่ถูกมากินเอง เออ โอ้ฮ้อน
สินบ้าเป็น
ตัว หม้อลวกมันก็ใส่หม้อลวกต่างหาก น้ำซุปก็คือน้ำซุปเนาะ เอออ่า ตัวใดฮอดที่เฮาแล้วบ่ <laughs> ย่างเทื่อติ เออเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เป็นหยังบ่บ่บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวเฮ็ดรถเฮ็ดรถเฮาเอาตามคิวตามคิว ทุกคนมาต้องรอตามคิวเด้ออย่าฟ้าวเด้อ เร่งไม่ค่าจะบ่ได้คนหลายต้องไปตามคิวเนาะคอยเฮ็ดคอยไป มาตอนสิบช่วงใดลูกค้าหลายกว่าหมู่
ตอนเที่ยงช่วงเที่ยงนี่แหละอ้ายสิบสองโมงเวลาเริ่มสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงครึ่งไปเลยเนาะ เอ็ดโมงไปฮอดหนึ่ง
โมงหนึ่งสองโมง
อ่า เฮาปิดจักโมง
พอสองโมงปิดสี่โมง
ปิดสี่โมงแลงมาซ่าอดบอกไว้ <laughs> มาซ่าอด อ่า ราคาก็ปกติเนาะคือ สาวห้าพันกีบนี่ก็อยู่ที่ห้าสาวห้าพันกีบก็ประมาณไล่ไล่ไล่ อ่าประมาณสี่สิบกว่าบาทเนาะถ้วยน้อยสี่สิบ สี่สิบบาทนี่แหละ ถ้วยกลางก็สี่สิบห้า สี่สิบห้าห้าสิบถ้วยใหญ่เนาะก็ สิประมาณหกสิบบาท หก ถ้วยน้อยถ้วยน้อยหกสิบบาทเออถ้วยน้อยหกหกสิบบาทเนาะเป็นเงินบาทเรทเงินมันลงเนาะช่วงนี้เนาะ ถ้วยน้อยหกสิบถ้วยใหญ่ก็สิเจ็ดสิบ บาท เออแล้วก็ถ้วยใหญ่เออมีถ้วยกลางเจ็ดสิบถ้วยใหญ่น่าจะแปดสิบ สามสิบห้าพันสามสี่ อ่าเดี๋ยวนี้เรทเงิน สี่หกศูนย์เนาะ อ่าคูณเอาเนาะสี่หกหกศูนย์มาคูณให้สามสิบห้าพันกีบก็ราคานี่อยู่ในเมืองถือว่าถูกเนาะบ่แพงบ่แพงคันไปเมืองท่องเที่ยวนี่ก็ราคาเดียวกันเนาะบ่แพงเด้อทุกคนเด้ออยู่วังเวียงก็ถ้วยหนึ่งสามสิบพันอยู่วังเวียงโดยสามสิบพันราคาเดียวแต่ถ้วยถ้วยใหญ่ๆกันนั่นแหละกินบ่เบิดมันต้องคนกินเก่งๆถ้วยน้อยก็จะว่าโอ้ยอยู่อะไรทุกคน
อยู่หลายห้านอยู่บ่อ้ายอยู่วังเวียงนี่เปิดหลายห้านแล้วว่ะ
วังวังเวียงห้านดังๆกับสองห้าน
สองห้านละ
โอ้แซ่บสองห้านนั้นสูสีกันบ่
ด้วย
กินกันบ่ลง
ว่าน่าได้ไปวังเวียงไปแวะ
แมนแต่ว่าเพิ่นขายแต่เฟอนี่ก็บ่ร่อนละทางนั้นขายทั้งเฟอขายทั้งลาบทั้งแกงลูกว่าลูกค้าหลายอยู่เพิ่นก็ได้น่าน่าเที่ยวเนาะมาเด้อใครมาเที่ยววังเวียงหลวงพระบางแล้วก็มานครหลวงก็มาแวะซิมห้านอ่าเฟอเวียงจันทร์ได้เฟอเวียงจันทร์แซ่บบอกไว้ก่อนโลดเพิ่นมีเอกลักษณ์เพิ่นมีมีสาขาเดียวอ่ะห้านเฮา
แม่นห้านเรามีสาขาเดียว
มีสาขาเดียวเลยสาขาอื่น
สาขาเดียว
ใช่อย่าไปใส่ชื่อค่ายเคียงเพิ่นบ่แม่นเด้อ
แม่นจะมีแต่ซื้อข้างเคียง
อ่าเขาเอิ้น เขาเอิ้นเขาเอิ้นเป็นอย่างบ้านบ้านอย่างนี้หนองหนองด้วงว่ะ
บ้านครัวหลวง
โคหลวงเนาะ
โดยอยู่นี่เป็นครัวหลวง
อ๋อโคหลวง ใกล้ๆอะไรอย่างก็ห้องหมอมีก็ห้านขายยาใส่สะอาดเนาะ
โดย
ใส่สวยประมาณนี้อ่า
แม่นใช้สวยใสสะอาด
เดี๋ยวเข้ามาก็จะสังเกตเบิ่งหน่อยนึงเพราะว่าห้านเพิ่นจะพกไม้ห่มเย็นบังและจักหน่อยแต่คนเจ้าถิ่นแถวนี้ฮู้ดีเลยแหละทุกคนเอ้ยอ่าเดี๋ยวรอรอซิมหน่อยมาเรื่อยๆเฮ็ดน้ำกระบทันจับจับจับผู้เสิร์ฟก็เสิร์ฟนี่เนาะน้ำฮ้อนน้ำฮ้อน <laughs> พักกะฮ้อนวันนี้ <laughs> สั้นบุหรี่เลยเนาะ
โดย
สั้นบุหรี่เลยครับน้ำฮ้อนน้ำฮ้อนนี่เลย
เปิดต้องฮ้อน
เออเดี๋ยวเอาเอาน้ำส้มมาเลยนะน้ำส้มจอกหนึ่งดาวเอาน้ำหยังเออดาวแล้วเอาน้ำส้มน้ำส้มสั่งแล้ววะเออได้ละโอเคดาวน้อยสั่งละนี่เบิ่ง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 เอา
ๆเอฟเอฟซีเปิดถ้วยน้อย
มีมีแบบถ้วยพิเศษบ่แบบใหญ่ๆมีหวะเท่ซ้ำใดใหญ่อะซ้ำใด
หัวจัมโบ้นะ
เออมาเอาเบิ่งดู
ค่ะ
โอ้รุ่นนี้เลยวะเท่าเท่าใดเท่าใดนี่สมมติว่าสั่งตามปกติถ้วยใหญ่
ห้าสิบกับสี่สิบ
ห้า ห้าสิบพัน
สี่สิบห้าสิบแล้วแต่คนอยากเพิ่ม
ห้าสิบพัน โอ้เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้ามาจัดมาจัดถ้วยใหญ่มื้อหน้าต้องเอาปลาสิงกับปลาโน่เพราะมันสิเบิดผู้เดียวบ่เบิดติมีคนกินเบิดบ่
มี
มีป่ะ
หลายเดี๋ยวนี้ลูกค้าเอากินถ้วยห้าสิบเน้นตอนเพิ่มตอนโดย
ห้าสิบ ปะเพิ่มอีก
แม่นเพิ่มตอน
โอ้
เน้นตอนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อี พีหน้าโตโต้จัดโอ้บ่ฮู้เว้ยเมื่อกี้ว่าซั่นกะเอาถ้วยใหญ่กินกับดาน้อยเลยก็ได้
ค่าหลาย แม่น
บ่มันหลายแฮง
เพิ่มตอนเด้
อ่าโอ้คล่องแคล่วว่องไวแต่เอกลักษณ์คือมากคือแม่นเพิ่นเอาซี้นเสือร้องไห้เนาะแม่นบ่
โดยแม่เขาเน้นเสือร้องไห้
ซี้นเสือร้องไห้ แซ่บผู้ราคาแพงหายาก
หายาก
อ่ามีแต่มีแต่
เสือได้คัดเอา
ฮะ ต้องได้จองต้องได้หยังไว้เป็นขาประจำได้จึงได้เด้บ่ธรรมดาเด้
แม่นเสือต้องมีขาประจำ
บ่แม่นหา บ่แม่นเปิดแล้วสิไปขอซื้อเพิ่นนี่เพิ่นบ่ได้ขายเลยเนาะ <laughs> ยากอยู่ตัวบอกหาซื้อเสือร้องไห้เนาะอ่าทางเพิ่นก็สบายร่มเย็นโต๊ะนี่ก็โอ้ยเป็นซาวซาวกว่าโต๊ะเนาะโอ้ยรายเงินรายเงินวุ่นๆวายๆจังหน่อยเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกค้าเบิ่งลูกค้าเพียบไปทางในเนาะด้านในด้านนอกก็เห็นเห็นกันเป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นมาแต่ไทยมาแต่ไทยมาแต่หยังของลาวของการในเมืองมามากินนี่เบิดแหละแผนกจัดผักก็จัดอย่างเดียวเลยแผนกจัดผักเนาะผักกับเพิ่นก็มีมีผักหยังแนะนำได้บ่
มีผักบัวละพาแล้วก็หอมรากผักปานอันนี้ผักแพรว
มะแพรวอ๋อหลายผักเนาะหมักนอกมะนาวเนาะอันนี้อันนี้กะหล่ำเนาะ
แม่น
กะหล่ำแล้วก็ถั่วงอกอ๋อหลายอย่างผักกับนี่ผักกับนี่เพิ่นจัดให้เลยบ่ต้องมาเอาเองก็ได้เพิ่นจัดให้เลยมันจะได้จัดเป็นชุดเป็นชุดให้เลยเนาะไผเมื่ออันนี้สำหรับเมื่อบ้านเนาะ
แม่นแล้ว
ไอ้เมื่อบ้านเมื่อเนี่ยก็เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ไปเลยเอาไปเลยโตโต้มักซื้อมากินบ้านเนาะอ่ะโอ้เบิ่งมีมาอีกแล้วแต่แซ่บแต่แซ่บ
ใต้กลางน้อยสองใหญ่สอง
ลูกลูกชิ้นเด็ดเลย
ใต้กลางน้อยสองใหญ่สอง
ลูกชิ้นแซ่บเฮ็ดเองบอกไว้ก่อนเบิ่งความคล่องแคล่วเพิ่นมีมื้อพักบ่แม่มีมื้อพักบ่
ผักว่ะ เฮาแบบเดือนหนึ่งผักมื้อหนึ่ง
<laughs> เดือนหนึ่งพักมื้อหนึ่ง
เดือนหนึ่งผักมื้อหนึ่ง
โอ้เอาเงินไปไว้ใส่น้อยเนาะ
เดือนหนึ่งผักมื้อห้นึ่ง
ตายแล ว มื้อหนึ่งมันเป็นไล่ได้บ่เป็นเป็นพันถ้วยบ่ฮอดบ่ฮอดบ่
ใกล้
พันถ้วยโอ้โหทุกคนเลยมื้อเป็นพันถ้วยบ่มีบ่อนไว้ละเงินน่ะสุดยอดเนี่ยพันเฮ็ดแซ่บเนาะขายดีสะอาดปลอดภัยบ่ต้องห่วงเลยผลมาแน่นอนเส้นเพิ่นก็มีให้เลือกหลายแบบคือโตโต้ว่าไปในทำอิฐนั่นแหละ
แม่นหลายเส้น
ผู้ใดบ่กินอันนึงก็กินอันนึงร้อนมีมีหมด
มีหลายเส้นให้ลูกค้าเลือก
จับผู้จัดก็จัดผู้ตักก็ตักเบิ่งไว อืม
แจ่สุด
ไปกินร้านอื่นก็รสชาติก็ต่างแต่ละเจ้าก็ต่างกัน แต่ละเจ้านี่บอกต่างกันบ่บ่คือกันแต่ละเจ้านะแต่โตโต้มักคือมีเสือร้องไห้นี่แหละแซ่บส่วนหลายเขาจะใช้แต่ซี้นสดซี้นเปื่อยปกตินะอันนี้เพิ่นมีเสือร้องไห้เอกลักษณ์เพิ่นเบิ่งเบิ่งถ้วยเพิ่นเบิ่งถ้วยเพิ่นปาดโธ่ขนาดถ้วยน้อยนะนี่อ่ะอ่ะอันนี้ถ้วยน้อยวะนี่ถ้วยน้อยถ้วยกลางถ้วยใหญ่กลางกลางว่าซั่นป่ากินหมดบ่น้ออันนี้สายเส้นนี่บอกตรงเด้อต้องแม่นอ่าอิหยังลูกอีสานมากินนี่ถ้วยใหญ่ต้องกินถ้วยใหญ่ลูกอีสานเฝอลาวบอกว่าหลายเด้อทุกคนบ่แม่นน้อยๆเด้เบิ่งทุกคนโอ้มีผักบัวพร้อมผักบัวเพิ่นลวกใส่เนาะหวานๆเลยนี่อันนี้โตโต้เอาถ้วยกลางเด้อทุกคนเด้อแล้วแล้วเพิ่มตอนไหมเพิ่มตอนโตโต้เพิ่มตอนเสือร้องไห้เด้อนี่มาเบิ่งเส้นเพิ่นโตโต้มื้อนี้กินเป็นเส้นข้าวซอยเส้นข้าวซอยนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของทางเมืองเหนือหลวงพระบางอุดมไซบ่หรือว่าพวกหลวงน้ำทาพวกสลีอยู่นี่เนาะจะเน้นข้าวซอยแต่ว่าทางนั้นก็จะมีน้ำหน้าใส่ได้ทุกคนแต่นี่มารีมิกเอามารีมิก <laughs> โอ้แต่แซ่บเข้มข้นเบิ่งชิมน้ำซุปขอชิมน้ำซุปจักบาทหอมหอมเจียวแน่นอนเพราะว่าหอมเจียวเพิ่นใส่หอมเจียวหลายเนาะความหอมบ่ต้องห่วงกินนี่เข้ามาแต่ร้านนี่หอมเลยทุกคนเลยเดี๋ยวยัดปรุงจักหน่อยเนาะเอาแบบพอประมาณเดี๋ยวโต้กินกับบักเผ็ดโต้มากินกับบักเผ็ดสดนะอันไหนอันนี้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 บักเผ็ดเจียวเพิ่นนี่บอกห้ามใส่หลายเพิ่นบอกเพิ่นเตือนไว้ก่อนแล้วห้ามใส่หลายโคตรเผ็ดบักเผ็ดปั่นเองทุกอย่างทุกอย่างเพิ่นแทบจะเฮ็ดเองทุกอย่างเนาะมีแต่เส้นบ่ได้เฮ็ดเองไอ้นั้นพวกลูกซอกลูกซีนซีนเซิ้นเพิ่นคัดสรรมาอย่างดีขนาดนั้นแซ่บมาบ่ผิดหวังแน่นอนว่าสิพาลุงเด่นมากินลุงเด่นว่าโอ้อ่าบ่ปานใดเรื่องเส้นเพิ่นบ่มักปานใดเพิ่นว่าพามารีวิวก็บ่มาโตโต้จัดให้ทุกคนเลยซะของมักอาหารเช้าอาหารสวยของคนลาวเราเนาะทุกคนเนาะน้ำตาลแล้วก็อันนี้เผ็ดซีอิ๊วพอผักกับมีถั่วงอกพร้อมเลยเฝอลาวมันจะมีถั่วงอกนำทุกคน ผักกะเป็นจานพอดีคนกินบ่เบิดดอกคนนึงกินเนาะบ่เบิดบ่ แต่มีอันนี้มีหยัง แจ่วหยังวะนี่ กินกับหยังวะ
บ่เข้าใจปกติต้องเป็นแจ่วสุกี้ต่อ
มีดิ สองแจ่วเนาะเด้ อันนี้จะเป็นแจ่ว
อันลองถามเพิ่นเบิ่งมันแจ่ว
แจ่วกินกับผักนี่หรือเปล่า
อันอันนี้มันแจ่วหยังนะ
อันนี้อันนี้แจ่ว อันนี้อันนี้แจ่วหยังแจ่วกะปิกินกับผักนี่บ่
อ๋อ
กินกับผักกับนี่แม่นบ่
และและนี่เด็ก
อันนี้อันนี้คล้ายๆออกส้มๆเนาะ เออแปลก อืม เผ็ดก็มาอ่า มาขอเช็ดเหงื่อก่อนยังบ่ได้กินเหงื่อแตกแล้ว อืม มาลุย ขอเน็บเสือร้องไห้ก่อนเลยเด้อนี่ ขอเน็บเสือร้องไห้ก่อนเลย เน็บเสือร้องไห้ก่อนเลย นัว หวาน น้ำซุปเพิ่นออกนัวๆหวานๆ เพิ่มตอนเน้นตอน อืม อ้าว อย่างน้อยบ่มักอีก อืมลาบปาก
ยังกินบ่หมด
อืมบ่มักบอกนี่ ตัดให้
ตัวลูกชิ้นนี่แซ่บแฮงเด้อ
นั่น ที่เพิ่น <coughs> อีกหน่อยแล้วจะให้ประมาณสองหน่วย เออก็เพิ่ม
สาม
สามบ่ มีสามหน่วย ตัวเพิ่ม ห้าเลย สิ้นกับคูณสองเออ อืม อากาศมันโคตรร้อน ต้องกินกับคาราเมล บ่แม่นกะปิ อืม
มีเผ็ดดองนำได้ใส่บ่
บ่ สูตรร้านเพิ่นนี่เป็น เป็นสไตล์เวียดนาม เพราะว่าต้นตำรับของเฝอนี่มันมาแต่เวียดนามเนาะ เฝอมาแต่เวียดนามพวกสายเส้นนี่ครับ มาจากจีนหรือเวียดนาม แต่ว่าส่วนหลายทางลาวนี่จะ อ่าเวียดนามหลายกว่าเนาะ อืมเบิ่งตอนนะอ่าตัวนี้ทุกคน เด้งครับนะเอ็นแก้ว อืมโอ้แพ้เย็นพร้อม ตัวโตเหงื่อออกหลายฮ้อน
แซ่บบ่
ครับ ร้านเด็ดร้านดังในนครหลวงบ่ต้องห่วงหยังหลาย
เห็นมีอีกร้านหนึ่ง
บ่
เปิดใหม่เปิดใหม่
เปิดไมค์บ่
น่าจะแบบ สุดยอดคือกัน เห็นคนไปกินหลาย
เอ็นแก้วเอ็นแก้วเอ็นแก้ว เด้งเด้งโตโต้บ่มารีวิวลูกค้ามันก็หลายอยู่แล้วอืมนุ่มเส้นข้าวซอยมันนุ่มก่อนก่อนกินเฝอกินง่าย แล้วก็ย่อยย่อยง่ายพร้อมลืมกินผักลองแจ่วนี่เบิ่งเนาะอืมอืมเป็นส้มๆวะโอ้มันแห้งโอ้ <coughs> เปียกหมดโตเลย <laughs> ตอน <laughs> มีแต่ตอนฮัลโหลมันบ่แม่นนั่นเฝอได้บ่มันแม่นนั่นแม่นหยังเกาะอ่าเอิ้นหยังเกาเหลาติบ่นี่อืม ถ้วยหนึ่งหกสิบบาท เจ็ดสิบบาท แปดสิบบาท คันถ้วยบิ๊กโตถ้วยบิ๊กเบิ้มเลยแม่นอ่าร้อยร้อยสิบบาท อืมเดี๋ยวมื้อหน้า มาเลี้ยงปลาโน่ปลาสิงสามถ้วยเลยแข่งกันกิน สั่งน้ำหนักแต่ก็ลดเอาติ้งมาสั่งใครกินบ่เบิดแล้วเพิ่นจ่าย
ต้องโทรอั่นจองกระดูกไว้
เออจองกระดูกไว้ผู้ละผู้ละถ้วย เบิ่งไปท่าก่อนไปท่าก่อนไปท่าปลาโน่ปลาสิงปลาต้นก่อนใครกินน้อยผู้นั้นจ่ายอืมต้องเอาถ้วยใหญ่โลด
สิสู้ปลาสิงบ่ล่ะ
โอ้มานะลองมึงนะสัมปะสิงนะนี่คำเบ้านะปะสิงนะคำเบ้านะ <laughs> เย่เย่เย่อืมอืมเนื้อแตกเนื้อแตกอืมอืมกะปิแจ่วกะปิ ปกติ อ่าถ้าเป็นเฟอลาวมาดัดแปลงเป็นมันจะมันจะเป็นแจ่วสุกี้ อืมแซ่บตัดรสรสชาติน้ำเฟอดี อืมใช้ได้เด็ดการันตีช่วงโตโต้บ่ได้ไปต่างแข่งโตโต้ก็สิพาทุกคนไปชิมร้านเด็ดๆดังๆหลายๆแบบหลายๆเจ้าเนาะอยู่ในนครหลวงเลยเด้อเพราะว่ามันหลายแฮงในซอกในซอยอยู่มุมใด เอฟ ซี ฮู้อยู่บ่ใดแนะนำโตโต้เข้ามาโตสิไปลุยถึงที่ <laughs> ฮ่าๆแล้วก็ขอบใจพร้อมที่แนะนำนะคันบ่แนะนำก็เบิ่งก็กดไลค์ให้ก็ดีใจแล้วเนาะอืมอืมแซ่บแฮงลูกสุดท้ายมีผักอันนี้พร้อมบ่ฮู้ว่าผักหยังแต่แซ่บกินกับแหนมเนือง ตอนนี้เปียกไปแล้ว แล้ว อิ่มหมดเรียบร้อย สายน้อยยังบ่ไปบ่มาฮอดใจอยู่ เดินทางเลยคน เรื่อยๆเนาะเต็มมือเรา แซ่บหลายแซ่บหลายขอบใจหลายๆเด้อที่ให้มาถ่ายทำเด้อแซ่บหลายอ่ะสำหรับคลิปนี้ตู้ไว้สักนี้ เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะแต่ยังไม่ได้มากับมาแวะเลย มาตอนนี้เปิดประเทศแล้ว อ่า มาตามโตโต้บอกกันแล้วกันเนาะถามมากันได้นะ แซ่บ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคนเนาะการันตีโดยลูกค้าเพิ่นเลยเนาะ พูดทั้งนอกเย็นวะ อารมณ์เย็นดีเนาะไปแล้วบ๊ายบายสบายดี